โยสวัสดีครับทุกคน อันนี้เป็น ID ที่ 2 นะครับ ซึ่งผมอัดเป็นที่ 2 ครับผม ก็ เป็นการเปิดก่อนนะครับ เพราะว่าไอ P5 ผมอธิบายไปคลิปแรกแล้ว มันจะหมดก่อนไง อันนี้เป็นคลิปที่ 2 ซึ่งคลิปนี้จะลงหลังไอคลิปนั้นอีกครับ มันก็อยู่ข้างหน้าแหละ แล้วก็รอซีซั่นอีกแล้วค่อยมาเปิดอีกครับว่าได้เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ารหัส ID รองมันค่อนข้างที่แบบ ไม่มีอะไรครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็เปิดเท่าที่ได้ครับผม โอเค ไปเลย เริ่มเลย ถ้ามันเป็น P5 ผมก็จะดองไว้เยอะๆกว่านี้ครับ 400 ลูกคุณแหละ ว่ามันดองไม่ได้ละวันนี้ เปิดให้หมดอะ ไม่ลุ้นครับ เพราะว่าไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วซีซั่นนี้ ดวงผมหมดไปกับ ID แรกหมดแล้วครับ คิดว่านะ โอเค 30 ลูกครับ ได้ไหม เปิดรัวๆนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาไง ทองมาว่ะ ID เนี้ยก็โอเคอยู่ครับ ได้อันนี้เหรอ โมเดลทำไมเป็นแบบนี้วะแต่ก็น่ารักดี เพราะว่าไอเนี่ยผมต้องการ เพราะว่าตัวละครมันพายกระเป๋านะครับ ก็ตามนั้นครับผม ชอบอยู่ครับตอนนี้ เพราะไอดีแรกเราไม่ได้แล้วไง อันนี้เปิดอีก25จะได้ งั้นผมเอาไว้แค่นี้ดีกว่า เพราะว่า มันจะ ไอดีเนี่ยมันยังไม่ได้พวกโปรไฟล์อะไรเยอะ เปิดไปมันก็ไม่ได้เกลือครับ จะได้พวกโปรไฟล์อ่ะ ก็เป็นไอดีรองนะ ไอเคียวโกะจังมาก็ไม่ใช่เคียวโกะดิ แมคคานิกชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะ เนี่ยดูดีไอดีนี้โคตรน้อยอ่ะ โอเค เนี่ยผมชอบพายกระเป๋าครับตัวละครพายกระเป๋าผมสั้นด้วย นานามิเชียกิอ๋อเชียกิจัง ผมไม่ได้ดูซีซั่น2นะไอเนี่ย โอเคก็ถือว่าดี แต่ว่าสู้มาดามไม่ได้ ก็ เป็นไงบ้างไอดีเนี่ยถือว่ารอบแรกไม่เกลือแล้วครับ P5 แต่รอบ2น่าจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะว่า P5 มันอยู่ต้อง 1,700 นะครับทุกคน เพราะว่าไอดีนี้มันก็ เหลือเยอะครับ ดูดิ แค่ P5 มันสิ้นสุดตรงนี้ อ๋อเด็ก1 2 3 4 4 ลูกเอง ประมาณ 4-5 ลูกเองครับ ประมาณนั้นครับเนี่ย มันก็ไม่มีอีกแล้ว ลูกแก้ว P5 มันเริ่มมีต้อง 1,900 เลย 1,700 1,800 1,900 เนี่ย 1,700 เนี่ย เริ่มจากตรงนี้เลย ก็ตามนั้นครับ เราไม่หวังอะไรแล้วนะฮะ ในดีนี้ ทั้ง2 ID แหละ ID มันหมดไปแล้ว
嘿呀耶！
แม็กก็ ยอด เขาอีเดส แต่ว่าส่วนมากผมอยากจะให้มี ID หลักมากกว่าเพราะ ID หลักอะมันมีเครื่องประดับไง ประดับทองอะไรเงี้ย โอ้ไม่นะ ว่า ID นี้ก็ซื้อได้แล้วนะครับเครื่องประดับทองแต่ว่า มัน เยอะ ก็เลยไม่ซื้อดูดิ เกลือเยอะครับ แต่รถปะโอ้ยแม็กเครื่องประดับทองหุ่นเป็นอะไรวะ เอาเป็นกระต่าย ไม่เอาไม่เอา เอาแค่นี้พอครับ เป็น limited ด้วยนะอันนี้5วันอีก5วันเอง ว่าถ้าไอตัวดำกับตัวทองผมว่าตัวดำมัน stealth ได้เนียนกว่าไอ้กับไอ้ดีกว่าหูกระต่ายตัวใหญ่ครับ จริง ตัวดำมัน stealth มันหมอบเอาหมอบได้ดีกว่าครับคิดว่าถ้าให้เลือกคงเลือกไอเนี่ยถ้าจะซื้อให้เขาแต่ว่าไอดีหลักผมมีแล้วผมน่าจะรีวิวไปแล้วล่ะเฮ้ยแม็กยังไม่รีวิวเลยเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นไม่เก่งอะเล่นแบบจุกไม่ได้อะมันก็เลยไม่ค่อยได้รีวิวนะฮะ โอเค ยังแชร์ไม่ครบ 3M เลยแล้วเนี่ย นะครับ เรต้า30 นาทีแล้ว โอเคครับก็เดี๋ยวไป ตัดไปอีกช่วงเวลาหนึ่งแล้วคือช่วงเวลาของท้ายซีซั่นนะครับไป โยสวัสดีครับทุกคนพบกับผม rabbit tube tv นะครับ ก็วันนี้วันที่21หรือ20วะ21แล้วครับ ซึ่ง re season มันที่23 24นะฮะ ก็ได้เวลาสมควรแล้วกับลูกเต๋า300ลูกใน ID รอง ซึ่งก่อนหน้านี้เราทอยซีซั่นต้นๆไปต้นซีซั่นไปแล้วนะฮะ นี่คือท้ายซีซั่น300ลูก ID รองอาจจะน้อยไปหน่อยนะฮะแต่ว่า นะ เดี๋ยวผมจะตัดแล้วกัน เผื่อให้ทุกคนได้ไปเปิดรุ่นกับกาชา58ลูกไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ให้ทอย300ลูกหมดก่อน โอเคเจอกัน โอเคครับเหลือ11ลูกสุดท้ายแล้วครับ ครั้งสุดท้ายแล้ว2ครั้งสุดท้าย นะฮะ จาก53ลูกปะจำไม่ผิดต้นนะ ไอดีสำรองมันคือไม่ค่อยได้เล่นครับผม เล่นแรงมาละ3ตา4ตาก็ นะฮะ มันก็เลยได้แค่ 1,427 นะฮะ ไม่ได้นั่นแหละไอหมึกเลยเศร้า เศร้าเศร้าเหมือนกัน ไปทุ่มเทให้ไอดีหลักมากกว่า ดูไอดีหลักผมนะฮะ โอเคครับครับ ครับผม เสียงดังมากครับผม โอเคดูไอดีหลักผมนะดู 3,000 ครับ นะฮะ 3,000 ฮะ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ผมคิดว่าผมไปสูงสุดคือที่สุดแล้ว 3,000 เนี่ย โหสุดยอดเลยทุ่มเทเพราะว่ามี P5 ด้วย นะฮะมันเลยมีกิจกรรมเยอะแยะให้เราต้องทอยแล้วไอดีรองได้เท่านี้ครับได้เท่านี้ไม่ได้ skin อะไรก็ไม่เอานะฮะ เราถอดใจมาแล้วโอเค เปิดนี่ดีกว่ามันแจก15ลูกตอนนั้นนะฮะ เราเลือกอะไรไป อ๋อนักบทหญิงโอเค วิทันดาดอเด็ก เชื่อมันในดอเด็กอ๋อสีฟ้ามาแล้ว อ๋อได้มาดาเล่มคู่ควรเลย ก็ดีฮะดอเด็กไหม ไปได้ skin ม่วง ไม่ได้ครับไม่เป็นไรมองของคนป่า มาทำไมวะโอเค เปิดหนึ่งครั้ง ไม่ได้ เชื่อไหมทุกคนเอ้ยกดผิด <laughs> เอ้ยกดผิด เรียบร้อย โอ้โห ไปกดผิดก็กดให้มันสูงสุดไป ทองมาเลยครับโย นักกายกรรมเหรอ ก็ดีครับเพราะว่าไอดีหลักเราไม่ได้นักกายกรรมนะฮะ ก็อย่ามาซ้ำกันแล้วกันแค่นั้นพอ ไม่ตายเกลือ โอเคไปเลย ฟ้ามา ประท้วงปูช้างประท้วงเม็ดอายแมดอายเดี๋ยวไม่ใช่เม็ดอาย พอไม่ออกนะฮะ ตู้อบเฉยโรยเกลือ อ้าวทองมาแล้วอ่ะ เราจะได้ skin ซ้ำป่ะเย้ไอดีนี้เราได้โจ๊กเกอร์ไปนะฮะก็สุดยอดจริง ไอดีนั้นน่ะได้อะไรไปได้ชีสไป ชีสบาร์ ยังไม่รีวิวเลยโอเคเที่ยวแรงต่อนะฮะ ไม่ได้อันนี้เราไม่หวังอะไรแล้วเพราะว่าไอดีหลักเราได้ทั้งหมดแล้ว นะฮะ เราได้ทั้งเกชาแล้วก็คาเทียมาไงไม่รู้ ทองไอดีนี้เราไม่อยากได้อะไรเล่นลำพันลำโยมบาลฮะ แต่ว่าทองมันก็มาให้อะถ้าออกทองอีกคือแบบ เฮ้ย what the คุณดู ไอดีหลักผมก็ได้นะทองอันนี้ดูดิมันออกพร้อมกันน่ะ what the เล่นลำตาบอด โอ้ my god คือไอดีหลักผมถึงไอทองออกก่อนแล้วไอม่วงออกตามนะ ดู ว่าตกใจเลยอ่ะเอาทองมาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้1,000เฮ้ย โอ้โห ตกใจ <coughs> ไอ้นี้เราได้อะไรเรายังไม่ได้อะไรจากไอดีไอลูกแก้วแรกของ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยในลูกแก้วเนี่ย COA 2นะฮะ CO 3 3ดิโอเคเราก็จัดไป ของฟ้ามาเลยอ่ะอีก5ลูกครับ โอ้โห ทำไมไม่ออกให้ฉันเลย5ลูกเองอ่ะ ได้อีก2ลูกนะ ผมว่ามันต้องการันตีแน่โอ้โหอีกแล้วเหรอ ทำไมฉันต้องการันตีกับ COA บ้าๆนี่เลย โอ้โหอีก2ลูกสุดท้าย ได้ลำคุณป่ามันทำไม โอ้โห2ลูกสุดท้ายครับคือคาร์บอยคูชิเนะไม่อยากได้ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาครับไม่เติมเพราะว่าไอดีรองไม่มากขนาดนี้ โอเค งั้นเราก็มาลุ้นนี้ต่อแล้วกัน เพราะว่า skin ใน ID เนี่ยไม่ค่อยมีนะฮะไม่ค่อยมี อาจจะได้เยอะก็ได้เอาสักรอบหนึ่งแล้วกัน ไม่ได้ไม่ออกเลยสีไม่ออกเลย โอเค เห็นไหม ID มันไม่ค่อยเยอะ จะไปซื้อตัวละครดีไหมเดี๋ยวผมขอไปดูตัวละครกันนะทุกคน นะ ตัวละคร ดันวะ ตัวละครดิอะไรของฉันเนี่ย ว่าฉันมีอะไรนะฮะ กุล่า ที่เบนก็ยังไม่มี คือต้องไปเก็บต้องซื้อแล้วครับโอเคผมไม่ทอยต่อแล้วเพราะผมจะซื้อเนี่ย เบนก่อนนะฮะ เป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุด ในดีหลัก เป็นแล้วก็ไม่ได้แล้วตังหมดแล้ว ต่อไปคงเป็นแมงมุมแล้วกันไวตี้ ดูตัวละครจะไม่เต็มเลย ส่วนมากไปลงกับลูกเต๋าแล้วก็สร้างบ้านหลังนี้ฮะ ห้องหลังนี้ดิสร้างห้องหลังนี้ฮะ โอเค ก็ เราได้อะไรมาตะกี้สรุปก็คือเราได้สิ่งที่เราอยากได้ไหมแต่ว่าตกใจกับลูกแก้วแรงมากครับคือออกให้ผมแบบ วัดเดอะมากนะฮะ นี่อันนี้บอกจริงว่าวัดเดอะมากผมตกใจมาก นะฮะ โอเค ตัวลูกแก้วก็ตามนี้ครับดูในร้านก่อนวันพรุ่งนี้จะหมดแล้ว อีก2วันนะ ดูไว้ครับ ส่วนไอ้พวก skin ดาวจากดาดฟ้านี่ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ สามารถซื้อได้ตลอดขอให้เก็บเกลือได้เหมือนผมนะดูดิเกลือ 17,000 แล้วเนี่ย นะฮะ รอโทมิเอะกลับมาเนี่ยไม่เห็นกลับมาสักทีนะฮะ โทมิเอะจังกลับมาเถอะ คือจะเอาโทมิเอะมาเก็บคอลเลคชันไว้เฉยๆนะ น้องถุงก็น่าสนนะฮะ เพราะมันเป็น limited แล้วโอ้ยเสียงดังมาก เสียงดังมากครับ เสียงดังจริง ไม่มีตัวถูกใจครับน้องถุงก็ไม่เอาละ จริงๆก็ว่าจะซื้อตอนที่มันเข้ามาเพราะมันเป็น limited edition ไงมันมาท่าแต่อยากให้มาท่ากลับมามากกว่าแต่มาท่ากลับไม่กลับมาแล้ว เนี่ยพอเราได้อะไรเราแบบ คิดถึงมันนะฮะโทเมะก็เหมือนกันโทเมะยังมีลุ้น ก็อาจจะโคกับ ญี่ปุ่นอีกก็ได้อะไรเงี้ย เอมาวุดเหรอ อุโจ เซเว่นโอเค ตามที่เห็นไปนะครับ เราได้ นี่มา นักกายกรรมนี่มาแล้วก็ อะไรอีกนะ skin นั้นก็ไม่มีนี่วะเอ้ยแล้วโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์วันนี้จะไปเล่นรถโจ๊กเกอร์อยู่แต่ขอเล่นใน 8v2 แล้วกัน โอเคครับ ก็ตามที่ซีซั่นนี้ผมไม่ได้ทองเลยนะฮะไม่ต้องด่าผมแล้วนะฮะไม่ต้องคอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์ว่ายินดีด้วยคุณไม่ได้ skin ทองอะไรเงี้ย โอเค ในดีหลักก็ไม่ได้ skin ทองนะแต่ว่าม่วงก็มาเยอะเหมือนกันนะ อย่าดูถูกผมโอเคครับบ๊ายบายกับคุณย่าแมรี่ปลูกควันไป